ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน กลับมาพ้อกันคือเก่านะครับ กับหวยฮานอยพิเศษเนาะ หมู่บ้านกระพานนะครับ เข้าหา3ตรงนะครับ 2-3 มือมานี่ก็โอเคอยู่ <laughs> ตรงนะครับ ถ้าผู้ใดไปตัดเหรียญกับบ่แน่คือกันนะครับแต่ส่วนตัวผมบอกว่าให้เหรียญเบิดทุกตัวนะ กะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มัน25ชุดนะครับ อย่างที่ผมบอกกันละคันซื้อในเว็บนะครับเพิ่นก็สิจ่ายแพงจ่ายบาทละ90นะครับ คันซื้อธรรมดามันก็ เป็น เท่าใดล่ะลงทุนเท่าใดพี่น้องก็ไปคิดเอาเองนะครับลงทุนเท่าใดได้กำไรเท่าใดก็ไปคิดเอาเอง นะครับเมื่อวานก็ได้ออกไปแล้วนะครับฮานอยพิเศษนี่ออก496นะครับข้างบน496ข้างล่าง53นะครับข้างบนออก496ข้างล่าง53นะครับ ส่วนนอยธรรมดานะครับออก นอยธรรมดานี่ออก816นะครับข้างล่างออก53ออกตัวเก้านะครับ ทั้งน้อยธรรมดาทั้งน้อยพิเศษออก53ตัวเก้าข้างล่างนะครับ นอยวีบ่นอยวีออก512กับ823เนาะ โอเคนะครับอันนั้นก็สร้างมัน มาถึงมื้อนี้ นะครับมื้อนี้วันที่เท่าไรล่ะ19บ่เดี๋ยว เขียนก่อน ฮานอยพิเศษเด้อ ของวันที่19 463เนาะ หลักสิบ นะครับ ยังบ่สูงคือเก่านะครับมื้อนี้ ฮานอยพิเศษยังบ่สูงคือเก่าปล่อยมันหมุนรวยๆไปโลด หลักสิบ หลักสิบ ยังคงเป็น8 8กับ4เป็น2โอเค 0 1 2 3 4 <coughs> มาถึงตัวเด่นนะครับตัวเด่นหรือว่าที่เฮาสิเฮ็ดเป็นหลักหน่วยนี่ล่ะ 8เดี๋ยวเด้อ8กับ6เป็น14 4กับ9เป็น3 3กับ4เป็น7โอเค6 7และ8นะครับ เด่นตัวที่2เด่น1นะ
เขาบอกว่า
เด่น2
ที่กินไม่ได้พักไป
เด่น2คือกัน4 7 8อันนี้นะครับ วันนี้เราก็สิมาจับชุดกัน จับชุด <coughs> เดี๋ยว ผมเขียนใส่เลยเนาะ06 07 08 16 17 18 26 27 36 37 38 46 47 48 เนี่ยออกจากกล้อง <coughs> นะครับจับไอของชุดแรกนี่ ชุดนี้มันสิได้15ชุดนะครับ มันก็รวมมาถึงนี่น้ำละว่าเพราะว่ามันมีตัวชนก็คือ7กับ8นะครับ ทีนี้เหลืออันใดที่เขายังบ่ทันได้จับ15ปกติมันต้อง20กว่าชุดนะครับเป็น25ชุด26ชุด แต่จริงมันก็หันจับอีหลีมันก็30ชุดพุ่นละว่า อันนี้เป็นอีกนะครับ จับเพื่อที่ให้มันครบเซตของมันมันจังสิเข้า64นะครับ67 68 74 7 8 77 84 88 87 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ได้24เอา เหลือตัวใดบ่ทันได้จับอีกล่ะ การเบิ้ลนะครับ44 นะครับเป็นทั้งหมดเป็น25ชุด15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ชุด นะครับ เป็น25ชุดส่วนมากมันสิออกล่างนะ แต่ก็บ่ฮู้อ่ะบางคนก็ไปซื้อบนล่างนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันนั่นแหละมันเข้ามาแบบใดบ่เข้าแบบใดนะครับไปพิจารณาเอาเอง ส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยมีคนเล่นหลายนะครับเป็นฮานอยเฮานี่ก็ได้เพราะว่าเพิ่นว่าบ่มีหม้องซื้อ แต่ถ้าเกิดผู้มีหม้องซื้อก็ห้วยม่วนอยู่แล้วออกคู่มือเนาะ ได้รุ่นคู่มือนะครับ ฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดา นอย VIP ก็ไปตัดไปคัดเอานะครับ เป็น25ชุด ซื้อ ตัวละ5 บาท10 บาทละบ่ต้องไปซื้อหลายนะครับเลขอันนี้เพราะว่ามันออกคู่มือ ซื้อหลายก็บ่ไหวหรือผู้มีทุนแน่ก็ ถึงมา 2-3 มื้อ 4-5 มื้อแล้วก็มีทุนแน่ก็สิเพิ่มทุนขึ้นบ่หรือว่า จริงๆอะผมอยากให้มันหลุดก่อนนะจังสิอยากให้เพิ่มนะครับอันนี้มันยังบ่ทันหลุด ผมก็ย้านมันหลุดนะ อยากให้มันหลุดจักงวดหรือ2 งวดเฮาจังมาเล่นหนักได้จังซี่นะ พอมันเข้ามานะครับก็ย้านมันหลุดคือกัน อย่าเพิ่งไปอัดหนักนะครับก็ซื้อปกติของเฮาไปก่อน ตัวละ5 บาท10 บาทนั่นล่ะไผเคยซื้อตัวเท่าใดก็ซื้อตัวซ้ำนั้น นะครับรอให้มันหลุดก่อน นะผมคิดว่านะส่วนตัวผมคิด รักท่านพี่น้องมีทุนพี่น้องสิอัดก็อัดนะครับ ตรงกับเลขมักพอดีพอดีฝันเมื่อคืนจานมาสั่นวะ ครับฝันก็ซื้อรวด นะมันอยู่ในนี่ล่ะ จากสิออกบนออกล่างละ ผมก็บอกบ่ได้คือกัน นะ โอเคนะครับ แต่ละคลิป ของฮานอยนี่สิบ่คุยยาวนะครับ ถ้าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็บ่ซั้นก็ไลน์เข้ามานะครับ ของวันที่19นั่นแหละเด้อ 19/4/63เป็นฮานอยพิเศษนั่นแหละ มันบ่เห็นเบิดไหม เอา แคปเอาจดเอา จดท่านอยู่ดอกจี ผู้แคปหน้าจอบ่ทันบ่เปลี่ยนก็ได้ท่านผู้แคปเป็นมันก็ง่ายละครับกดแคปเบิด <laughs> มันก็ได้หมดแล้ว แต่ผู้แคปบ่เป็นก็จดเอานะครับจดทันอยู่หรอวะ ย่านจดบ่ทันซั่นดอก ยากแต่อันนี้ละ นำอันเดียวนี่ละโควิดบ่ได้ไปไสเลขก็บ่ออก เนาะ บ่ออกเฮาก็เอาอันนี้ละเอาหวยน้อยนี่ละเอาหวยฮานอยนี่ละไป พอแก้ขัดไว้ก่อนนะครับ เมื่อวานคันไผไอ้ รูด3นี่ได้เบิดนะครับเพราะว่ามันออก3เบิดไหม ทั้งน้อยธรรมดาน้อยพิเศษน้อย VIP นะครับ ออกตัวเก่าพร้อมออก53น้ำกันบ่ เลขล่างมันนะ แต่ไอ้ผมให้เป็นน้อยไอ้ น้อยธรรมดาไปมันก็ บ่เข้าดอกว่าเมื่อวานนี้ก็ได้พลาดอยู่บ่หรือจะได้ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะ ก็ตามที่ผมบอกละเดี๋ยวจังใดก็จังไอ้ คอมเมนต์กันเข้ามาหรือไลน์เข้ามาถามนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะสวัสดีครับ